สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของเอทุกผู้ทุกคนครับมือนี้นะครับ ผมน้องเอก็เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับน้องเอจะพา พี่ๆน้องๆ FC แฟนคลับของน้องเอนะครับ ไปร่วมงาน แถลงข่าวมิสแกรนด์อยุธยา นะครับผมที่น้องเอมาแวะอยุธยานะครับ เพราะว่าน้องเอมี งานนะครับที่ต้องไปร่วมแถลงข่าวเพราะว่าทาง PD มิสแกรนด์อยุธยานะครับผมได้เชิญน้องเอมาร่วมงานแถลงข่าว จะเป็นยังไงจะสวยงามจะยิ่งใหญ่ จะอลังการแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า งานไฮโซของอยุธยาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเลยกันครับ <laughs> ตอนนี้น้องเอก็อยู่ที่ ยาโยอินะครับ ขออนุญาตถอดแมสด้วยเพราะว่านางอยู่ผู้เดียว มากินข้าวครับ ยาโยอินะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาแล้วพี่น้อง วันนี้น้องเอกินแบบ สบายๆท้องนะครับ น้ำยำซุป ซุปมิโซะ น่ากินไหม อันนี้อยู่ยาโยอินะครับมาเด้อมากินนำกันครับ ยั่วๆหมูทอดเดี๋ยวขอกินข้าวกันด้วยครับ อันนี้พี่โทนอยากให้สัมภาษณ์แบบประเด็นไหนบ้าง
ประเด็นโกโก้เนี่ย
อันนี้อยู่ข้างเวทีนะครับผมแล้วก็ นี่ กำลังเตรียมตัวนะครับกำลังเตรียมงานแถลงข่าว เป็นไงบ้างนี่ที่ฮอนะครับผมก็โอเค พี่ทวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่องน้องเอมาแล้วค่ะ
นี่น้องเอเป็นของช่องเองเหรอ
อันนี้พีดีอยุธยาลพบุรีนะคะพีดียอดเยี่ยมปีนี้ค่ะ
จ้า อาหากสมพรปากครับ
<laughs>
เอาไปตั้งอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบ
โอเค เราต้องจับมือกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไปบีบเร็วๆพิธีกรรออยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีค่ะคุณแชมป์
สวัสดีครับ
เป็นไงครับรับบทพิธีกรวันนี้
โอ้โห ตื่นเต้นมาก
โอ้ยมืออาชีพอยู่แล้วไม่ต้องตื่นเต้นเลย
สคริปต์ยัง <laughs> ไฟไหม้อีกแล้ว
<laughs>
งานจะเริ่มตอน
เฮ้ยเลย กี่โมงคะ
บ่าย 2ครับ นี่บ่ายโมงครึ่ง <laughs> ที่30 นาที
โอเคอีก30 นาทีเอาอีกสัก10 นาทีก็ได้ก็บีบได้เนาะ
เป็นลมเลยครับ
<laughs> โอเคนะครับฝากถึงมิสแกรนด์หน่อยติดตาม
ก็ ฝากให้ทุกคนนะครับ ติดตามเวทีการประกวด Miss Grand Thailand 2022 ด้วยนะครับ ว่าสาวงามคนไหนเนี่ยจะคว้ามงกุฎฉลองครบรอบ 10 ปี MGI 10 Year Anniversary นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากติดตาม
ครับ
Miss Grand อุดรธานีและ Miss Grand 101ด้วยนะครับ
ตีลังกาได้ไหมอ่ะ
พี่วัดบอกว่าตีได้ แต่ว่าขอให้ดู smooth
<laughs> โอเค
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
เราจะขึ้นทีละ5หมายเลขนะคะพอ5หมายเลขเสร็จเนี่ยเราจะเดินมาตรงนี้เดินขึ้นตรงนี้ทีละหมายเลขนะคะเดินมาไปจุดตรงกลางเห็นตรงกลางไหมอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ ที่หนึ่ง นะคะ ที่สอง แล้วก็เดินกลับมา คือยืนไว้เลยยืนไว้เลย
พอหนูเดินไปตรงกลางเสร็จแล้วหนูเดินตรงข้างหน้าแล้วก็เดินมาแล้วก็
ยืนตรงนั้นเลยใช่ค่ะหมายเลขสองก็เดินเหมือนกันแล้วก็ยืนเรียงกันเลยจนครบ5หมายเลขพอ5หมายเลขเสร็จปุ๊บก็เดินลงไปเลย
ฝั่งทางนี้ใช่ไหมคะทางนู้นใช่ไหมคะข้างหน้า
เฮ้ย ลงทางนี้เพราะว่าเราไปขึ้นทางนู้น
อ๋อลงทางนี้ค่ะ
ลง
ลงทางนี้
ไม่เราขึ้นทางนู้น
อ๋อขึ้นทางนู้น
เดินไปนี่หนึ่ง
สอง
แล้วก็มาจุด
สาม ค่ะ
แล้วก็ลงมานี่ทั้ง5 หมายเลข6ก็คือขึ้นมา
ค่ะ
เป็นหมายเลข1ก่อนขึ้นเสร็จแล้วครับบีฟเราอยู่หลังเวทีนะครับเรามา บีฟนางงามเนาะนะคะหนูก็บรรยายด้วยหนูบรรยายด้วย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เวทีมิสแกรนด์ พระนครศรีอยุธยาได้รับเกียรตินะคะ จาก PD นี่เป็น PD อีกหนึ่งท่านที่มา brief หลังเวทีนั่นเองนะคะ มา brief blocking ในวันเปิดตัว Grand Opening Miss Grand พระนครศรีอยุธยายังไงต้องขอขอบพระคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เกียรตินะคะมา
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีมากเลย
เดี๋ยวหันไป สาวเลยค่ะ
เดี๋ยวดูสาวๆกันนะคะ สาวๆ เวทีมิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยานะคะโอ้โหรอคิว blocking กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ มีบนเวทีอีกด้วยนะคะ
หมายเลข6อยู่ไหนลูก โพสตรงนี้ใส่กล้องตรงกลาง ปึ๊บแล้วก็มาโพสตรงนั้น8 วินะ เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นกันไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
อ อันนี้น้องๆน้องๆที่อยู่ ทั้ง14หมายเลขเนาะ2จังหวัดนะคะพี่ๆเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างหลังไปพักผ่อนข้างหลังนะคะไปเดินไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่เดินตามไป โอเคไปตามมาค่ะ สวยมากค่ะ นี่อันนี้เรา exclusive มากเลยนะคะเข้ามาหลังเวทีเลยนะ นี่เอามาให้ FC ทุกๆท่านดูใครหิวข้าวก็ทานข้าวได้เลยนะคะอันนี้หมายเลข1แนะนำตัวเป็นชื่อเล่นหน่อยค่ะ
ชื่อเหวยเหวยค่ะ
น้องเวยเวยน้
สวัสดีค่ะฟูจ๋าค่ะ
องฟูจ๋า
สวัสดีค่ะมุกค่ะ
น้องมุก
สวัสดีค่ะน้องฟิล์มค่ะ
น้องปริม
ฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์ม
สวัสดีค่ะสายใหม่ค่ะ
สายไหม
สวัสดีค่ะอีฟค่ะ
สายไหมอยุธยาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ นิลินค่ะ
นิริน
แพรรี่ค่ะ
น้องแครี่
สแตมค่ะ
น้องสแตม
น้องสมายค่ะ
น้องสมาย
น้องใบเตยค่ะ
น้องใบเตย
สวัสดีค่ะ น้องมีนค่ะ
น้องมีน
สวัสดีค่ะ น้องแพรวค่ะ
น้องแพรว
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นค่ะ
ใบเฟิร์นอันนี้ถือว่า คู่แข่งน้อยมาก14คนเนาะ2จังหวัด ถือว่าเก๋มากเลยนะคะ7-1เนาะ7-1สู้เอานะคะ นี่อาฝากอะไรหน่อยให้กับแฟนๆที่รอดูติดตามหน่อย
ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คือประกวดวัน final นะคะ วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ กับ Miss Grand อยุธยาลพบุรี อย่าลืมนะคะ นิรินทร์เบอร์ 7 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆทั้ง14หมายเลขด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเวทีเนาะค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโกโก้อารยะศุภฤกษ์นะคะ
ค่ะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019
2019 และรองอันดับ 2 Miss Grand International 2019 และผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ
<laughs> เอาเป็นยังไงบ้างคะผลงานที่มีซิงเกิลใหม่รอบแรกซิงเกิลใหม่เนาะ
ซิงเกิลแรกเลยซิงเกิลใหม่ใช่
ซิงเกิลแรกใช่ชื่อเพลงว่า
เอิกอากค่ะเอิกอากแล้วยังไง
เอิกอักแล้วยังไง
เอิกอากแล้วมีมง
<laughs>
ต้องสวยถึงมีมงนะคะ อาเรอาเรอาริยา
ติดตามได้ที่ YouTube ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะทำ MV แล้วก็ถ้าใคร อยากสปอนเซอร์หรือว่าอยากเขาเรียกว่าอะไรอะอยาก support หรืออยากสนับสนุนก็ติดต่อมาทางโก้หรือว่าทางกองมิสแกรนด์ได้เลยนะคะ
เดี๋ยว support เนาะโอเค ได
เพราะว่า
้อ่ะ
ตอนนี้เรามีโปรเจกต์หลายอย่างมาก แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ
ใช่ แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับปีนี้ได้เป็นผู้จัดการกองประกวดครั้งแรก
จะบอกว่างานนี้เป็นงานแรกที่โก้ได้ออกงานแบบว่าออกงานอย่างเต็มตัวเป็นจริงเป็นจังเลยนะคะมิสแกรนด์อยุธยาและมิสแกรนด์ลพบุรีถือว่าเป็นโชคของโก้แล้วก็โชคดีของที่นี่ด้วยเพราะว่าโก้เป็นเด็กอยุธยาโก้เคยเรียนที่อยุธยา
<laughs> เป็นจริงเป็นจัง <laughs> จริงเหรอ
โรงเรียนไทยอยุธยาบริหารธุรกิจนะคะ
เออเลิศ
ใช่รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากนะคะ
ฝากผลงานไปถึงมิสแกรนด์ไทยแลนด์หน่อยครับปีนี้
ปีนี้นะคะ ครบรอบ 10 ปี Miss Grand Thailand และ Miss Grand International นะคะ Anniversary ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเซอร์ไพรส์มาก เดี๋ยวรอโก้พูด ข้อมูลต่างๆบนเวทีดีกว่า
ใช
แล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะมิสแกรนด์อยุธยาและมิสแกรนด์ลพบุรีค่ะ
่ โอเคค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวนะพี่ขอ
ขอบคุณค่ะ
โกโก้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้โกโก้แพงนะคะ
แพงมาก แล้วดื่มโกโก้แล้วจะเป็นไงคะพี่
สวยค่ะมีม
โอ้ย
ง <laughs> นี่ทำผลิตภัณฑ์โกโก้ก็ดีนะ
อุ๊ย
<laughs>
พูดเหมือนรู้ว่าอุ้ยนั่น
อ้าวเหรอ <laughs> จริงเหรอ
ใครอยากจะเอาสนับสนุนหรืออยากจะหุ้นก็ได้นะคะ ไม่ติด เพราะว่าโกโก้เนี่ยมันมีทั้งเครื่องดื่ม
อ่า
มีทั้งแบบเราสามารถก็มี
ขัดผิว จริงเหรอ
โกโก้คือโกโก้มันมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างมากนะคะ
เออ
จะทำหลายอย่างจริงๆทั้งครีมทั้งลิปอุ้ยพูดแล้ว
โกโก้เอิร์กอาร์กเหรอ
อุ้ยใช่ โกโก้เครื่องดื่มคือดื่มแล้วก็ดื่มแล้วเป็นไงนะคะ
ดื่มแล้วก็สวยมีมงค่ะ
แล้วดื่มแล้วก็จะหุ่นดีด้วยนะคะ
แล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ
อุ้ย มีวิตามิน B นะคะ ใส่วิตามิน 3B
สามสามสามบี กี่บีนะ มีบีอะไร
3B ค่ะ Body
body
Beauty and Brain
beauty แล้วก็ brain นะครับแล้วก็ต้องเอิร์กอาร์กด้วย
<laughs>
<laughs> อันนี้เราอยู่กับน้องโกโก้ อารยะศุภฤกษ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019 นะครับ แล้วก็รองอันดับ
รองอันดับ 2
2 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแน
International 2019
ลแล้วก็ผู้จัดการกองประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์คนปัจจุบันนะครับฝากน้องด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องน่ารักเอิร์กอาร์กมาก เดี๋ยวเจอกันบนเวทีมิสแกรนด์อยุธยาลพบุรีเนาะ
<laughs> ค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบา ย